ตกลงยังจะสามารถ เข้ายื่น
ทำได้
คือคุณแพทองธารยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่นะฮะ
อภิปรายไปได้ไหมคะ ค่ะ
แค่ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ระหว่างศาลพิจารณา
ค่ะ
นะครับดังนั้นการอภิปรายนายกก็อภิปรายได้สิครับ
อืม
ก็ยังเป็นนายกอยู่
ค่ะ
ถ้าลาออกไปแล้วสิครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับหรือศาลสั่งพ้นตำแหน่งไปแล้วสิครับถึงทำไม่ได้
ค่ะ
ยังอภิปรายได้
อืม
แต่
เพียงแต่ว่า
ค่ะ
คุณแพทองธารเนี่ยจะมาชี้แจงยังไง
นั่นน่ะสิ
อันเนี้ยก็เป็นความประหลาดของรัฐธรรมนูญไทย
แล้วท่านประธานวันนอร์บอกไม่ได้อะค่ะ
ไอ้นะฮะ
ท่านประธานวันนอร์บอกไม่ได้
ไม่ได้บอกว่าอภิปรายไม่ได้มันขึ้นอยู่กับการบรรจุวาระของท่านประธานด้วยนะ
คื ออยู่ที่ท่านประธานจะบรรจุวาระแต่ความเห็นผมอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
มันขัดกันอยู่
อืม
คือในเมื่อคุณแพทองธารยังเป็นนายก
ค่ะ
นะครับที่ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้เพราะศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่
หยุดปฏิบัติหน้าที่
อืม
ดังนั้นเนี่ยจึงต้องถูกอภิปรายได้แต่ปัญหาของเรื่องมีข้อเดียว คือจะมานั่งฟังได้ยังไง
อภิปรายแล้ว
ก็ต้องมอบ
เออ
จะมาชี้แจงยังไงจะมอบอำนาจให้
อำนาจ ไม่ได้อีก
ตอนนี้ถ้าคุณสุริยะมานั่งฟังแทนเหรอ
ก็ต้องรักษาการนายกนั่นแหละ
ต่อไปต้องเป็นคุณภูมิธรรมหลังจาก
อ่า
เพราะถ้าเกิดอภิปรายตำแหน่งนายกก็ต้องรักษาการนายกนั่นแหละตอบ
พรุ่งนี้นะครับ ซึ่งมันก็เข้าอภิปรายตัวคุณแพทองธารคือเรื่องแบบนี้มันไม่เคยเกิด
อืม
ก็เป็นปัญหาข้อกฎหมายแต่ผม วิเคราะห์ในเบื้องต้นนะครับว่า
ค่ะ
คุณแพทองธารยังเป็นนายกอยู่จึงควรถูกอภิปรายได้เพียงแต่ว่า จะเข้ามานั่งฟังได้ยังไงในเมื่อถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่จะชี้แจงได้ไงนี่คือปัญหาทีนี้
นั่นน่ะสิ ค่ะ
ผมคิดว่าเรื่องนี้อยู่ที่ท่านประธานสภาผู้แทนอาจารย์วันนอร์นะท่านจะวินิจฉัยยังไง
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วกรณีของการอภิปรายเนี่ยสำหรับดิฉันคิดว่าคือภาคประชาชนเนี่ยอภิปรายนายกแพทองธารไปจนหมดไส้หมดพุงแล้วนะคะเพราะว่าการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านก็เอาตรงๆเลยก็คือว่าแม้ก็จริงๆไม่ได้จำเป็นเลยที่ฝ่ายค้านจะต้องใช้เวทีเฉพาะในสภาจริงๆเนี่ยเวทีแถลงข่าวประจำที่พรรคนะคะหรือที่ไหนก็ตามแต่เนี่ยนะคะก็สามารถในการที่จะอภิปรายนะคะนอกสภาได้เช่นเดียวกันแต่ที่ผ่านมาเนี่ยทำกันไหมไง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านซึ่งเป็นพรรคใหญ่แล้วก็จนกระทั่งพรรคใหม่ก็คือภูมิใจไทยแล้วก็ลงมาก็คือพรรคพลังประชารัฐแต่เบื้องต้นเนี่ยเห็นพลังประชารัฐเขาทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นลุงป้อมหรือไม่ว่าจะเป็นโฆษกของพรรคเนี้ยเขาก็อภิปรายนอกสภาอยู่เป็นเนืองๆนะคะแต่ว่าวาระในสภาคือต้องรอเปิดประชุมสภา